สวัสดีครับน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นคลิปตะลุยโจทย์สอบเข้าม .สี่ อี พี ที่ ห้าสิบห้า นะครับสำหรับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแก้สมการเนาะโจทย์บอกว่าให้เราเนี้ยแก้สมการ สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวก แปด ลบกับ สามสิบสอง คูณ สองกำลัง x บวก หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ เนาะแก้สมการหาค่า x นะครับ น้องๆหลายคนเห็นโจทย์ข้อนี้อาจจะข้ามไปเลยเนาะเพราะว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นเลขยกกำลังแล้ว x มันเป็นลอยอยู่ข้างบนเนาะมันกลายเป็นเลขชี้กำลังอย่างเนี้ยน้องๆอาจจะตกใจนะครับแต่อยากให้น้องๆลองตั้งสติเนาะตั้งหลักก่อนนะครับว่าโจทย์ข้อนี้จริงๆมันไม่ได้ยากเนาะแล้วถ้าเราลองสังเกตจากรูปแบบของโจทย์ หน้าตามันก็จะเป็นในกลุ่มของการแก้สมการกำลังสองเพราะเห็นไหมมีสามพจน์อยู่นะเอ้ยมันมีเลขยกกำลังอยู่ด้วยอันนี้มีกำลังเอ้ยมีเลขสองอยู่ข้างไอ้ฝั่งเนี้ยกำลังเหมือนไม่มีเนาะเหมือนกลางหนึ่งเอ้ยมีพจน์สุดท้ายเป็นตัวเลขเฉยๆเพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้ต้องใช้ความรู้สองอย่างในการทำนะครับก็คือเรื่องของความรู้เรื่องเลขยกกำลังแล้วก็การแก้สมการกำลังสองเนาะมาช่วยในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับอ่ะเรามาดูก่อนก่อนอื่นเนาะเราต้องมีการจัดรูปก่อนนะครับเมื่อไหร่ที่น้องเจอโจทย์แล้วก็เห็นว่าเลขชี้กำลังเนี่ยมันลอยอยู่ข้างบนแบบนี้เนาะแล้วมีการบวกลบกันอยู่ให้เราใช้สมบัติของเลขยกกำลังเข้ามาช่วยก่อนนะครับอ่ะสมบัติของเลขยกกำลังเขาบอกว่าอะไรครับถ้าฐานเดียวกันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันถูกไหมอ่ะ a กำลัง m คูณ a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m บวก n ไหมครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสองยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวกแปดเนี่ยมันบวกกันอยู่เราก็จะแยกฐานออกมาก่อนเนาะมันก็คืออะไรครับมันก็คือสองยกกำลัง สอง เอ็กซ์ คูณกับสองกำลังแปดนั่นเองถูกไหมเลขชี้กำลังบวกกันก็แสดงว่ามันเกิดจากฐานเดียวกันคูณกันนะครับอ่ะเราก็จะเปลี่ยนสองกำลังแปดเนี่ยให้เป็นตัวเลขนะก็คิดเลขออกมาเท่ากับสองร้อยห้าสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าสมการโจทย์ของเราเนี้ยมันจะเป็นอะไรครับมันก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบหกคูณกับสองยกกำลัง สอง เอ็กซ์ ถูกไหมนี่ก็คือพจน์แรกนะครับส่วนพจน์ที่สองมันไม่ต้องจัดรูปอะไรแล้วมันก็คือสามสิบสองคูณสองกำลัง x แล้วก็บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มแรกเราจะจัดรูปพจน์แรกก่อนเนาะก็คือพจน์สองยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวกแปดเนี่ยโดยการกระจายพจน์ออกมาก่อนนะครับโดยใช้สมบัติข้อนี้เนาะของเลขยกกำลังนะครับเราก็เลยกระจายออกมาได้เป็นสองร้อยห้าสิบหกคูณสองยกกำลัง สอง เอ็กซ์ นะ เหตุผลที่ทำเพราะว่าเราบอกแล้วนี่ว่าหน้าตาสมการมันต้องใช้เรื่องของสมการกำลังสองเข้ามาช่วยในการทำนะครับเราก็แยกออกมา เสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะเริ่มสังเกตเห็นว่าเฮ้ยมันจะหน้าตาคล้ายๆกับที่ เราเรียนเรื่องสมการสองนะเห็นไหมว่าพจน์หน้าเห็นไหมมีกำลังสองอยู่ ตรงนี้ เหมือนกับกำลังหนึ่งนะเพราะมันเป็นสองกำลัง x อันนี้มันสองกำลังสอง x นี่เห็นไหมแล้วก็พจน์หลังก็คือไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลองสังเกต ดู ตัว นี้สองกำลัง x ถูกไหม สองกำลัง x ถ้าเราลองเขียนให้มันเป็นตัวแปรใหม่เนาะให้มันดูง่ายเช่นกำหนดให้สองกำลัง x เนี่ยเป็น a นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราบอกมาให้สองกำลัง x เนี่ยเท่ากับ a เสีย เราก็จะพบว่าเป็นไงครับ สมการของเราก็จะกลายเป็นสองร้อยห้าสิบหก a กำลังสองถูกไหม ลบกับสามสิบสองคูณกับ a แล้วบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ตอนนี้เหมือนกับพหุนามกำลังสองหรือยังเหมือนสมการกำลังสองหรือยัง เหมือนแล้วถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วมันก็คือใช้เรื่องสมการสองเข้ามาช่วยนั่นเองแต่หน้าตาของเขาเนี่ยแทนจะให้เป็น a เป็น x เฉยๆเขาให้มาเป็นสองกำลัง x แบบนี้ไง เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะงงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จัดรูปมันก่อน เนาะให้สองกำลัง x เนี่ยเป็น a เสียนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่ามันก็กลายเป็น สองร้อยห้าสิบหก a กำลังสองลบสามสิบสอง a บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ตรงนี้ก็แยกตัวประกอบสองวงเล็บได้เนาะธรรมดานะครับ อ่ะมันก็จะแยกได้เป็นอะไรครับ เป็น สิบหก a ลบหนึ่งกับ สิบหก a ลบหนึ่งนั่นเองถูกไหมสองร้อยห้าสิบหกก็คือสิบหกคูณสิบหกเนาะหนึ่งก็แยกเป็นลบหนึ่งกับลบหนึ่งนะครับ อ่ะ สองวงเล็บเหมือนกันเราก็ได้ว่าว่า สิบหก a ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเอ่อ สิบหก a ก็เท่ากับหนึ่งถูกไหม สิบหก a เท่ากับหนึ่งเราก็ได้แล้วว่า a เท่ากับหนึ่งส่วนสิบหก เนาะแต่ไม่ใช่ตอบหนึ่งส่วนสิบหกนะเพราะเราจะแก้สมการหาค่า x ถูกไหมครับ ตอนนี้ได้ค่า a มาอยู่นะซึ่งเป็นไงครับ ค่า a ของเราคืออะไร คือสองกำลัง x ถูกไหมเพราะนั้นจะได้ว่าสองกำลัง x ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสิบหกนั่นเอง อ่ะคราวนี้จะแก้สมการเลขยกกำลังก็ต้องทำให้ฐานเหมือนกัน เราก็จัดรูปก่อนนะครับ สองกำลัง x หนึ่งส่วนสิบหกก็คือสิบหกยกกำลังลบหนึ่งถูกไหม เราเปลี่ยนสิบหกให้เป็นฐานสองได้นะครับสิบหกก็คือสองยกกำลัง สี่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้คำตอบเป็นสองกำลังลบสี่นั่นเองถูกไหม หนึ่งส่วนสิบหกคือสองยกกำลังลบสี่ อ่ะตอนนี้เราสามารถจัดให้เป็นฐานเดียวกันได้แล้ว สองกำลัง x เท่ากับสองกำลังลบสี่ ฐานเหมือนกันมีค่าเท่ากันแสดงว่าเลขชี้กำลังก็ต้องมีค่าเท่ากัน เราก็เลยแก้สมการออกมาได้แล้วว่า x ก็คือ ลบสี่นั่นเองก็ได้คำตอบออกมานะครับ โจทย์แบบนี้ตอนม.ปลายก็จะมีเรียนอีกนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นข้อสอบซึ่งถามว่าความรู้ม.ต้นเราสามารถคิดได้ไหมคิดได้ แต่มันอาจจะซ้อนนิดนึงก็คือ มันจะอยู่ในรูปที่เราไม่คุ้นตานะครับแต่ถ้าเราเห็นไหมว่าพอครูเฉลยออกมาเนี้ยไม่ได้ยากเลยนะครับมันก็ใช้ความรู้ในม.ต้นทำได้เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะครับหากมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ได้เลยเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ